ก็วันนี้เดี๋ยวมาลองฟันธงกันดูเลยนะครับว่า Springfield ปืนเล็กๆสั้นๆนะครับ กับผู้หญิงเนี่ย เขาจะใช้ได้ไหมนะครับ จะยิงได้อย่าง คล่องแคล่วไหม เคลียร์ปืน กดซองกระสุน เอาสไลด์ลง ดึงสไลด์สองสามทีให้ดูหน่อยนะครับ ดึงนะครับค่อนข้างเป็นไงสไลด์
ก็ค่อนข้างแข็ง <laughs> ต้องต้องออกแรงเยอะนิดนึงค่ะ
ค่อนข้างแข็งค่อนข้างหนัก อ่า ค่อนข้างหนักสำหรับผู้หญิงไปสักนิดนึงนะครับฉะนั้นท่านคุณผู้หญิงที่จะใช้ปืน กึ่งอัตโนมัติเล็กๆนะครับไม่ใช่เฉพาะ Springfield Hellcat เนี่ยก็ควรจะลองดึงดูก่อนนะครับลองดึงดูหลายๆ สภาวะนะครับดึงว่าเราดึงไหวไหมใช้มันได้ไหมนะครับจะแก้ไขการติดขัดของมันไหวไหม นะครับเรื่องยิงเนี่ยผมว่าไม่ใช่ปัญหาแต่ว่า เรื่องการดึงสไลด์แล้วก็การ ดึงสไลด์เพื่อแก้ไขข้อขัดข้องหรือว่าเคลียร์ปืนเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ